สูงค่ะนี่ อ้าวมีลูกน้อยด้วยอ่ะ เห็นลูกน้อยห้อยอยู่ตรงเนี้ย ตรง เขามีลูกน้อยด้วย เดินมาทางนี้เจอเจ้ากระรอก เจ้าแลนอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง กระรอกกำลังกินผลไม้ เดี๋ยวตามไปดูเจ้าแลนนะคะ ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวตะกี้ คลิปก่อน ตัวนี้ตัวเล็กค่ะ มาอาบแดด เมื่อกี้ขาเลาะไปทางนู้นเขาเขาอาบแดดอยู่ตรงนั้น เขาเลยหนีมาทางนี้ ตอนนี้อ่อมอร่อย อ่อมแกงคั่วอร่อย ตอนนี้ไม่เหนียว ลายสวยๆ ตอนนี้ยาวครึ่งเมตร เพราะว่าตัวเล็ก ไม่รู้ได้ตัวอะไรกิน ไปละ เดี๋ยวข้างหน้าเจออะไรก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังเดินออกจากป่าค่ะ เจอแล้วบาง ตัวนี้อยู่สูง ในป่าไม่เจอ ออกมาเจอตรงนี้ มืดมืด อืม สูงค่ะนี่ อ้าวมีลูกน้อยด้วยอ่ะ เห็นลูกน้อยห้อยอยู่ตรงเนี้ย ตรง เขามีลูกน้อยด้วย นี่เห็นหัวลูกน้อยเขาออกมาเห็นไหมเห็นไหม เขาเลี้ยงลูก น่ารักจังเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นหัวเขาไหม ซูมได้แค่นี้อ่ะ เขาเลี้ยงลูกหันลงมาลงหันลงมาดูทั้งสองตัวเลย แม่ลูกหันมาดู อุ้ยตัวนี้เลี้ยงลูก น่ารักจังเลย นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วนะเนี่ย อุ้ยเจอตัวเลี้ยงลูกด้วย ภาพนี้ชัดมาก เดี๋ยวถ่าย ถ่ายแป๊บ อืม ซูมได้แค่นี้อ่ะ โอ้ยวันนี้เจอเจอสองเลย ช็อตเดียวเจอสองตัวเลย ลูกน่ารักมากตาโตโต หน้าเหมือนกระรอก อ่านี่เขาภาษาอังกฤษ flying squirrel flying squirrel ตัวใหญ่ตัวใหญ่ น่ารักจังเลย ชอบแฝงตัวอยู่แบบนี้นะ <laughs> ลูกห้อยหัวออกมาน่ารักน่ารัก อืม ดีนะที่ได้เจอ ขอบคุณค่ะ จะกลับแล้วนะ บ๊ายบาย พักผ่อนนะ แม่เขาคอยดูว่ามีอะไรไหม แต่ลูกนี่นิ่งเลย มองลงมานะ เขามองลงมานะ ตาโตโต สงสัยจะว่า เอ้ย เขาทำอะไรกันเนี่ย ก่อนไปดูมุมนี้อีกมุมหนึ่ง ตรงนี้เห็นไม่ชัด เห็นลูก เห็นลูกโผล่หน้าออกมา ค่ะ เดินไปเดินมาก็มาถึงทางออกแล้วนะคะ นี่ข้างบนนี้เดี๋ยวคาร่าจะขึ้นบันไดไปแล้วก็ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นั่งรถเมล์กลับบ้าน วันนี้วันจันทร์ตลาดตลาดสดไม่มี ไม่มีของขาย ถ้าไปก็ไปซื้อในช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ไม่ไปค่ะ เพราะว่าจะกลับบ้าน เพราะว่ามีอะไรที่บ้านรอให้ทำเยอะแยะ ช่วงนี้ขาเลาะจะยุ่งยุ่งนะคะ ในป่าร่มรื่นมาก วันนี้ลิงไม่ได้เจอลิงเลยวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นลำธาร เมื่อก่อนครั้งแรกขาเลาะมาตรงนี้เคยเจอลิงมาเล่นน้ำกันตรงนี้ค่ะ ลิงมาเล่นโดดน้ำกันที่นี่ ต้นเดื่อป่าเยอะแต่ แต่เขาไม่กินกันนะคะ วันนี้นกนกอะไรก็ไม่ได้เจอ ลำธารน้ำใส มีปลาน้อย แต่มีกลิ่นนะ มีกลิ่นแบบน้ำขัง ไม่รู้น้ำอะไรลงตรงนี้ มีกลิ่นค่ะ ค่ะ เราเคยลงไปเล่นด้วย แต่ตอนนี้เสียวๆปลิง เพราะว่าเคยเห็นปลิง ปลาหยอกกัน น้ำใสจนเห็นตัวปลาเลย มีจิงโจ้ด้วย ตรงนี้จะมีจิงโจ้ นาน โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ แล้วก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อ ขอบคุณทุกๆการรับชมและก็ความรักที่ให้กับขาเลาะนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่มาให้กำลังใจในไลฟ์สดนะคะ ขาเลาะไม่เคยขออะไรใครนะคะ แต่ครั้งนี้ ครั้งนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่า อืม มันบอกไม่ถูกค่ะ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่มาช่วย ช่วยขาเลาะ ก็อยากให้ผ่านพ้นไปไวๆค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ